ณัฎฐ์กร บุญโรภาค นายอำเภอรือเสาะคนใหม่ย้ำนำสู่อำเภอสันติสุขเน้นประชาชนมีความปลอดภัยชีวิตและทรัพย์สิน เมื่อวันที่ 10 มีนาคม 2568 ชาวอำเภอรือเสาะนายหฤษฏ์ มหามะปลัดอาวุโสอำเภอรือเสาะเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองและกำลังพลอาสาสมัครรักษาดินแดนอำเภอรือเสาะได้ร่วมกันต้อนรับนายณัฎฐ์กร บุญโรภาค นายอำเภอรือเสาะและภริยาโดยบรรยากาศเต็มไปด้วยความอบอุ่นเป็นกันเองและมีรอยยิ้มในโอกาสที่นายอำเภอรือเสาะได้เข้าทำงานณที่ว่าการอำเภอรือเสาะ จังหวัดนราธิวาส นายณัฎฐ์กร บุญโรภาค นายอำเภอรือเสาะ ได้ให้สัมภาษณ์สื่อเว็บไซต์ปลายด้ามขวานชายแดนใต้กล่าวว่าผมก็ต้องขอบคุณทีมงานทุกๆท่านทุกส่วนราชการที่มาให้การต้อนรับในทำงานวันแรกและในวันที่มารับตำแหน่งอำเภอรือเสาะครั้งที่ 1ผมเคยมาเป็นนายอำเภอรือเสาะ 11 เดือน 3 วันตั้งแต่วันที่ 3 มกราคมถึง 7 ธันวาคม 2566 ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 2 เป็นนายอำเภอรือเสาะและได้กล่าวว่าพื้นที่อำเภอรือเสาะถึงแม้ว่าจะเป็นพื้นที่ที่มีสถานการณ์ในทีมงานที่เข้มแข็งแต่ว่าอาจจะต้องมีการจัดระบบในเรื่องของการบริหารจัดการในเรื่องของหน่วยกำลังผมจึงขอความร่วมมือจากทุกภาคส่วนทุกส่วนราชการทุกองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นเทศบาลอบต.ในการร่วมแรงร่วมใจนำพาอำเภอรือเสาะของเราไปสู่อำเภอรือเสาะสันติสุขไม่มีเหตุการณ์รุนแรงประชาชนมีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน กล่าวอีกว่าสิ่งเหล่านี้จะไม่สามารถดำเนินการได้เลยหากปราศจากความร่วมมือจากทุกภาคส่วนและที่สำคัญเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานทั้งฝ่ายความมั่นคงส่วนภูมิภาคส่วนกลางส่วนท้องถิ่นต้องทำงานด้วยเสียสละและอย่างตรงไปตรงมาไม่ข่มเหงและให้เกียรติพี่น้องประชาชนที่มารับบริการนายณัฎฐ์กร บุญโรภาค นายอำเภอรือเสาะกล่าวทิ้งท้าย หลังจากนั้นได้มีการมอบสิ่งของสำหรับการละศีลอดแก่อาสาสมัครและพี่น้องประชาชนที่สัญจรไปมาบริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอ รือเสาะ ในเวลาต่อมาช่วงเย็นนายณัฎฐ์กร บุญโรภาคในอำเภอรือเสาได้กล่าวพบปะมีพันเอกสิทธิชัยบำรุงเขตผู้บังคับการหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 46 นายอามีนซาริคานนายกเทศบาลตำบลรือเสาะได้กล่าวต้อนรับโดยมีหัวหน้าส่วนราชการหัวหน้าหน่วยงานรัฐวิสาหกิจกำนันผู้ใหญ่บ้านอิหม่ามผู้นำศาสนาผู้นำท้องที่และผู้นำท้องถิ่นเข้าร่วมกิจกรรมประมาณ300คนโดยมีร่วมรับประทานอาหารละศีลอดเปิดปซกับพี่น้องมุสลิมนักเรียนปนดารุลอูลุมอันฟาตาอีนอ ประพันธ์ฤทธิวงศ์บรรณาธิการและเจ้าของเว็บไซต์สื่อออนไลน์ปลายด้ามขวานชายแดนใต้ภาพข่าวรายงาน
ปลายด้ามขวานชายแดนใต้ขอแสดงความยินดีที่ท่านอำเภอมาสู่อำเภอรือเสาะครั้งนี้เป็นครั้งที่สองท่านมีความรู้สึกอย่างไรบ้างครับ
ก็ ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณทางผู้บังคับบัญชาที่ให้ความไว้วางใจในการ มอบหมายให้ผมได้มาเป็นนายอำเภอรือเสาะอีกครั้งเป็นครั้งที่สองนะครับ ผมก็ ยินดีและก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งครับ เพราะว่า ถือว่าเป็นการมาทำงานอีกครั้งหนึ่งในพื้นที่ของอำเภอรือเสาะก็ขออนุญาตนำเรียนว่าพื้นที่อำเภอรือเสาะเป็นพื้นที่ที่ถึงแม้ว่าจะเป็นพื้นที่ที่มีสถานการณ์นะครับ แต่ว่าเรามีทีมงานที่เข้มแข็ง แต่ว่าอาจจะต้องมีการจัดระบบในเรื่องของการบริหารจัดการในเรื่องของหน่วยกำลัง แล้วก็รวมทั้งบริหารจัดการในเรื่องของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ช่วยกันดูแลพื้นที่ในอำเภอรือเสาะนะครับ ผมก็ขอสัญญากับพวกเราว่าเราจะพยายามดูแลพื้นที่ให้มีความปลอดภัย มีความมั่นคง แล้วก็ทำให้พี่น้องประชาชน ในพื้นที่ อยู่ใช้ชีวิตได้อย่างปกติสุขนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการทำประกอบศาสนกิจในเดือนรอมฎอนเราก็จะดูแลอย่างเต็มที่นะครับ ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณมากครับท่าน
ครับ